ความเคลื่อนไหวของทีมเรือใบไทยวันนี้นะครับแบนกมลวรรณ จันทร์ยิ้มครับนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยประเภทเลเซอร์เรเดียนพร้อมด้วยโค้ชท็อปกิรติบัวลงผู้ฝึกสอนก็ได้ลงเรือยางนะครับเพื่อไปสำรวจภาพรวมของสภาพสนามเอโนชิมะยอชต์ฮาร์เบอร์นะครับแล้วก็ดูฟอร์มการเล่นรวมทั้งเทคนิคของแต่ละประเทศเพื่อนำมาปรับใช้ในการแข่งขัน โดยโค้ชท็อปเนี่ยเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ทุกทีมกำลังจับตาดูพายุไต้ฝุ่นหมายเลขแปด ที่มีทิศทางเฉียดพื้นที่แข่งขันในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ว่าจะส่งผลกระทบกับการแข่งขันมากน้อยแค่ไหน ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับโค้ชท็อปก็บอกว่าแบมกมลวรรณจะต้องเข้ารับการตรวจเช็คอุปกรณ์จากฝ่ายจัดการแข่งขัน ว่าได้มาตรฐานตามกฎหรือไม่ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีเวลาฝึกซ้อมอีกสองวันก่อนลงแข่งขันจริงในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
หลังจากที่ผ่านมาแบมก็ได้ซ้อมไปหกวันแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันวัดอุปกรณ์เรือค่ะ เพื่อจะเช็คว่าเราทำถูกกฎทุกข้อของการเตรียมอุปกรณ์หรือเปล่าค่ะ หลังจากวัดอุปกรณ์แล้วก็จะมีเวลาเหลือ ให้ซ้อมอีกสองวันค่ะ
ครับก็ใน วันที่ซ้อมสองวันนี้เราก็จะไปซ้อมกับ feed ใหญ่เลยครับ ก็เป็นการเตรียมตัวแข่งขัน จริงๆครับ
ทางนี้ครับแบมกมลวรรณ จันทร์ยิ้มจบอันดับ สามสิบสอง ในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลนะครับไม่ผ่านเข้าสู่รอบ final ทำให้ครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยตั้งเป้าติดหนึ่งในสิบเพื่อผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายให้ได้ ซึ่งโอลิมปิกครั้งนี้เรือใบจะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคม หากผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายก็จะแข่งขันต่อในวันที่ สอง สิงหาคมต่อไป